ศีลรับพรนะครับเป็นพระอานิสงส์ นะครับในการทำบุญ นะครับตอนนี้ทางพระคุณเจ้านะครับซึ่งนำโดย พ่อท่านสังเฮานะครับก็ได้นำนะครับคณะสงฆ์ ออกบิณฑบาตนะครับในถนนสายวัฒนธรรม ในวัดคูขาดของเฮานะครับ วันที่เจ็ดวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ สันวันดีนะครับเป็นมื้อเป็นมงคลนะครับที่เฮา ในชุมชนสิได้ร่วมกัน ทำบุญตักบาตรนะครับถนนสายวัฒนธรรม ข้าวสารอาหารแห้งนะครับหรือว่ามีปัจจัยนะครับก็ใส่ได้ นะครับปัจจัยสิมีผู้ย่างน้ำก้นนะครับเด้อนะครับผู้ใดมีปัจจัย ก็จังใส่อยู่ทางหลังนะครับเพิ่นมีผู้รับปัจจัยอยู่ทางหลังนะครับ หลังจากที่พี่น้องเฮาใส่บาตรแล้วนะครับก็ ขอเชิญทั้งวัดนะครับร่วมรับศีลรับพรร่วมพิธีเปิดซะก่อน นะครับก็คือสิใส่เวลาบ่โดนนะครับก็ ไปร่วมกันทั้งนั้นก่อนนะครับเพื่อพละอานิสงส์ของหมู่เฮานั่นแหละนะครับทำบุญตักบาตรศีลรับพร นะครับเพื่อ ความสำเร็จนะครับในบุญเทื่อนี้ นะครับข้าวเหนียวนะครับก็ไปใส่ในวัดเด้อครับเด้อนะครับตอนนี้เขาใส่ข้าวบาตรข้าวสารอาหารแห้งไปก่อน นะครับข้าวเหนียวเขาจังไปใส่ที่หลังนะครับสำหรับผู้บ่ได้แพ็คมาคันผู้ใดแพ็คข้าวเหนียวมากก็ใส่ก็ได้นะครับ ครับฮอดใส่ เริ่มแล้วได้นี่ ใส่แล้วพ่วมสีแล้วหรอ